วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำ PNG Element ธีม Fantasy World สวยๆ แบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ส่งขายบน Adobe Stock โดยให้ ChatGPT 4o ช่วยทำงานสร้างรายได้ อยากรู้ว่าผมทำได้ยังไง คุณก็ทำได้ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ พบกับผมก่อนที่ Channel นี้ GenBy AI สร้างรายได้ด้วย AI ครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับการสร้างภาพ PNG หรือภาพพื้นหลังโปร่งใส ในธีม Fantasy World หรือโลก Fantasy ไม่ว่าจะเป็นปราสาท ดาบ นักเวท ซึ่งธีมในโลก Fantasy ถือเป็นธีมที่ได้รับความนิยมมากในสื่อต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือแม้กระทั่งวิดีโอเกม ซึ่งหลาย ๆ กลุ่มธุรกิจและห้างร้านต่าง ๆ ที่ทำการตลาดต้องเข้ามาหารูปในตลาด microstock หรือตลาดขายภาพออนไลน์ไปใช้งานกันอย่างแน่นอน และถ้าเรานำมาตัดพื้นหลังแล้ว ให้กลายเป็นภาพ PNG หรือภาพพื้นหลังโปร่งใส ก็จะเข้ากันกับประโยคนี้เป็นอย่างดีที่ว่า งานที่ดีคืองานที่พร้อมใช้งานและแก้ไขง่าย เพราะภาพ PNG หรือภาพพื้นหลังโปร่งใส ผู้ซื้อสามารถนำภาพของเราไปใช้งานได้ง่าย นอกจากนี้ยังสามารถทำให้งานของเรามีความเป็นเอกลักษณ์และน่าดึงดูดด้วยครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้ด้วย AI โดยการทำงานทั้งหมดในคลิปนี้ ผมจะใช้โปรแกรม GenBy ตลอด Workflow การทำงาน ตั้งแต่เริ่มไปจนถึงขั้นตอนของการส่งภาพ โดยรูปภาพทั้งหมดนี้จะถูก generate ออกมาเป็นรูปภาพที่พร้อมส่ง มี title และ keyword ที่ถูกสร้างจาก ChatGPT 4o ที่แม่นยำ ที่จะช่วยให้คุณประหยัดเวลา เพิ่มปริมาณ และคุณภาพงานไปพร้อมกัน และถ้าทำด้วยความสม่ำเสมอ รับรองว่าสำเร็จแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่ขั้นตอนแรกกันเลย นั่นก็คือขั้นตอนของการสร้าง prompt ด้วย ChatGPT นั่นเองครับ โดยผมจะใช้ Custom GPT ตัวนี้ รวมกับ Extension GenBy Automate Prompt ในการสร้าง prompt จาก keyword ที่เราได้หรือคิดขึ้นมา โดยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ผมจะบอกคอนเซปต์ว่า isolate white background ส่วนด้านล่าง ผมจะใส่ keyword ที่ผมต้องการคร่าวๆแบบนี้ ใครมี keyword ในใจก็ใส่ไปได้เลยครับ พอเราใส่เรียบร้อย ให้กดปุ่ม run ได้เลย เขาจะทำการสร้าง prompt ให้กับเรา และดาวน์โหลดเป็นไฟล์ text แบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราจะนำไฟล์ prompt มาใส่รายละเอียดเพิ่มเติมบนโปรแกรม GenBy โดยเลือกฟังก์ชัน MJ Prompt Generator เพียงเราเลือก Use My Prompt และกด Open เลือกไฟล์ prompt ที่เราได้มา ก็สามารถปรับแต่งใส่อัตราส่วนของภาพ และใส่คำห้อยท้ายเพิ่มเติมให้กับ prompt ของเราได้เลยครับ โดยใส่มากกว่า 1 เขาจะทำการสุ่มให้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Start Automate ได้เลย โปรแกรมจะทำ prompt แบบสมบูรณ์ให้กับเราแบบนี้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือขั้นตอนของการ gen ภาพ โดยเราจะใช้ฟังก์ชัน MJ Image Generator ในโปรแกรม GenBy สร้างภาพให้กับเรา โดยเริ่มต้นให้เราเปิดไฟล์ prompt ของเราตรงนี้ หลังจากนั้นกด Start Automate ได้เลยครับ พอเราได้ภาพและคัดภาพสวยๆเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาขยายภาพของเราด้วยการ upscale กันครับ โดยเราจะใช้ฟังก์ชัน Image Upscaler ในการขยาย เลือกโฟลเดอร์ของภาพที่เราต้องการจะขยาย หลังจากนั้นเลือกขนาดที่เราต้องการ upscale แล้วกด Start Automate ได้เลยครับ เมื่อขยายภาพเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดพื้นหลังกันครับ โดยเราจะใช้โปรแกรมกราฟิกที่ตัดพื้นหลังได้ดี และคุ้มค่าที่สุดในเวลานี้อย่าง Canva Pro ให้เราทำการล็อกอินแล้วเข้าโปรแกรมให้เรียบร้อย เข้ามาที่โปรเจกต์แถบด้านซ้ายมือ เลือก Add New และเลือกโฟลเดอร์ ตั้งชื่อ และเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้าง แล้วเราก็เอาภาพของเราที่ขยายเอาไว้โยนลงหน้าเว็บได้เลยครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จเราก็จะมาใช้ extension GenBy Automate Canva Background Remover โดยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่าง ไปโหลดกันได้เลยครับ พร้อมทำงานเมื่อไหร่ กด Run Automate ได้เลย เขาจะทำการตัดพื้นหลัง และดาวน์โหลดภาพให้เราแบบนี้เลย เมื่อเราตัดพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำภาพของเราไปทำ Title และ Keyword กัน ด้วยฟังก์ชัน Title and Keyword Generator บนโปรแกรม GenBy ให้เราเปิดโฟลเดอร์ที่มีภาพ PNG ของเรา เลือกจำนวน keyword ที่เราต้องการ และเลือกประเภท keyword ที่เราอยากได้ แบบแรก Prompt Priority เขาจะหาคำที่เกี่ยวกับ prompt ของเรามาเป็น keyword และแบบที่ 2 SEO Priority เขาจะนำคำที่มีคนค้นหาสูงสุดที่เกี่ยวกับ prompt ของเรามาเป็น keyword ครับ หลังจากนั้นเลือก AI ที่เราต้องการให้เขาคิด Title และ Keyword ให้กับรูปภาพของเรา ผมแนะนำให้เป็น ChatGPT 4o ทั้ง 2 ตัว จะแม่นยำที่สุดครับ หลังจากนั้นกดคลิก Start Automate ได้เลย เราจะได้ภาพที่พร้อมส่ง มี Title และ Keyword บนไฟล์ CSV และก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือขั้นตอนของการอัปโหลด ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บ Adobe Stock ไปที่อัปโหลดด้านบนขวามือ แล้วนำไฟล์ภาพของเราโยนลงหน้าเว็บได้เลยครับ พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อย ให้เรามาที่อัปโหลด CSV ด้านบน เลื่อนลงมาแล้วกด Choose a CSV file เลือกไฟล์ CSV ที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราทำ Title และ Keyword แล้วกดอัปโหลด เขาจะ match ภาพและไฟล์ CSV ที่มี Title และ Keyword ของเรา พอขึ้นแถบเขียวแบบนี้ให้กด Refresh ภาพของเราก็จะมี Title และ Keyword ครบทุกไฟล์ หลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกประเภทของงานกัน ถ้างานของเราเหมือนภาพถ่ายจริง ให้เราเลือก Photo ถ้างานของเราเหมือนภาพกราฟิก ให้เลือก Illustration โดยวันนี้ภาพของเราเป็นภาพแนวกราฟิก ก็เลือกเป็น Illustration ได้เลย หลังจากนั้นก็จะมาเลือก Category ตามหัวข้อที่มีได้เลยครับ พอเราเลือกครบแล้วให้กด Select All ด้านบน และลงมาติ๊ก Created using Generative AI Tools และติ๊ก People and Property are fictional ด้วยครับ หลังจากนั้นกดที่ปุ่ม Submit ด้านขวาบน ติ๊ก 2 ติ๊กนี้แล้วกด Continue หลังจากนั้นกด Submit ได้เลยครับ เพียงเท่านี้ภาพของเราก็จะถูกส่งให้ทาง Adobe Stock ตรวจ เขาตรวจเสร็จเมื่อไหร่ ภาพของเราเข้าสู่ตลาด ก็เตรียมรับเงินดอลลาร์ได้เลย การทำภาพ PNG หรือภาพพื้นหลังโปร่งใส ถึงจะดูมีหลายขั้นตอนมากกว่าภาพปกติ แต่ก็แลกมาด้วยความสะดวกในการใช้งานง่ายของลูกค้า ถ้าเราทำด้วยความสม่ำเสมอ โอกาสที่เราจะได้โหลดเยอะก็ตามมาแน่นอนครับ สุดท้ายนี้อยากให้ผมแชร์การทำงานแบบไหนอีก พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หรือถ้าอยากสนับสนุนดูได้ที่ description ใต้คลิปเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See ya!